ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับหนึ่งร้อยสามสิบหกประเทศทั่วโลกนะครับวันนี้ จะพา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมาดูสัญลักษณ์ที่เรียกว่า ลายมือคนรวยนะครับ หรือมีโอกาสที่จะสร้างธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับเป็นแบบไหนมาดูกันนะครับก็จะมีอยู่ สามจุดใหญ่ๆนะครับจุดแรกก็จะเป็นเส้นที่ตั้งขึ้นเนี่ย ที่เรียกว่าเส้นอาทิตย์นะครับเส้นอาทิตย์ก็คืออยู่ใต้นิ้วนางนะครับลักษณะบริเวณนี้เขาเรียกว่าเนินอาทิตย์ การดูลักษณะเนินเนี่ยนะครับถ้า เราให้ทะแยงมือลักษณะนี้นะครับก็จะเห็นทุกขั้นก็จะเห็นเนิน เนินพุธเนินพฤหัส เนินพุธเนินอาทิตย์เนินเสาร์เนินพฤหัสนะครับลักษณะ คนที่จะร่ำรวยเนี่ยเขาบอกว่าต้องมีแอ่งนะครับเอียงมืออย่างนี้จะมีแอ่งอยู่ตรงกลางเนี่ยแอ่งรับทรัพย์นะครับ ทีนี้ในส่วนของลักษณะนะครับเส้นอาทิตย์เนี่ยที่ตั้งชัดเจนนะครับลักษณะนี้ ตามตำราเขาบอกว่า จะมีเงินใช้นะครับไม่ขาดมือนะครับ สองก็คือจะได้รับการยอมรับ นะครับจากเพื่อนร่วมงานนะครับเพราะว่าเนินอาทิตย์นะครับถ้าพูดถึงตามตำราก็จะเกี่ยวกับเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงเกี่ยวกับการงานที่โดดเด่นนะครับเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งอะไรประมาณนี้นะหรือเกี่ยวกับการเงินนี่แหละนะครับ ก็จะมีความน่าเชื่อถือนะครับทำอะไรในการทำธุรกิจเนี่ยก็จะมีน่าเชื่อถือนะครับ แต่จะต้องลักษณะการแต่งตัวจะต้องให้ดูดีอยู่ตลอดเวลานะครับอันนี้ก็คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองนะครับใต้นิ้วก้อยนะครับลักษณะเส้นนี้ก็คือเนินพุธนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อการทำธุรกิจนะครับ หรือเกี่ยวกับการเจรจาพาที ยิ่งเป็นพวกเซลล์นะครับพวกอะไรนี่ยิ่งดีนะครับการต่อรองหรือเป็นพวกเข้าหาลูกค้าการต่อรองนะครับ แล้วก็สามจะได้รับการยอมรับจากการทำธุรกิจนะครับ มีเพื่อนฝูงมีวงสังคมการทำธุรกิจเยอะนะครับถ้ามีเส้นตรงนี้นะครับโดดเด่นนะครับทีนี้จุดที่สามเนี่ยก็เรียกว่าเส้นใจนะครับก็จะอยู่ใต้นิ้วก้อยอยู่ใต้เนินพุธเนี่ยแล้วก็จะวิ่งเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็โผล่ตรงบริเวณเนินพฤหัสลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับก็เป็นจุดที่สามนะครับจุดที่สามก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกว่าเป็นบุคคลนะครับพวกนี้จะชอบ ชอบที่จะเรียนรู้ให้ตัวเองเนี่ยเกิดความร่ำรวย เนินพฤหัสก็จะเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจ วาสนาบารมีนะครับยิ่งเนินพฤหัส กว้างนะครับยิ่งนูนนี่ยิ่งดีนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของความร่ำรวยด้วยนะครับแล้วก็ ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะครับลักษณะนี้นะครับ แล้วก็การทำอะไรเนี่ย นะครับชอบทำเป็นหมู่คณะนะครับ ชอบที่จะพัฒนาชุมชนช่วยช่วยเหลือชุมชนนะครับลักษณะนี้ ซึ่งลักษณะดังกล่าวนะครับทั้งหมดทั้งสามจุดเขาเรียกว่าลายมือคนรวยนะครับ สร้างธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นลายมือที่เป็นมงคล อีกลายมือหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ